23 มีนาคม 2564 เดอะต๋องวาไรตี้พาคุณผู้ชมมาพบกับพิธีเปิดอาคารเรียนชื่อว่าอาคารรวงผึ้ง โรงเรียนบ้านอ่าวนาง ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ ได้รับเกียรติจากพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธาน โดยมีผอ.รัตนาวดีสิริแก้ว ผอ.โรงเรียนบ้านอ่าวนางกล่าวรายงาน ซึ่งอาคารรวงผึ้ง ทางโรงเรียนได้รับงบประมาณในการก่อสร้างจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นจำนวนเงิน 8,281,000 บาทถ้วน มีห้องเรียนและห้องปฏิบัติการจำนวน 5 ห้อง โรงเรียนบ้านอ่าวนางก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2484 ปัจจุบันมีอาคารเรียน 3 หลัง ชั้นอนุบาล 1-3 อาคารสีชมพู ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 อาคารสีเขียว และชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 อาคารสีส้ม หรืออาคารรวงผึ้งนะครับ มีนักเรียนจำนวน 218 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน โรงเรียนบ้านอ่าวนางมีผลโอเน็ตในวิชาวิทยาศาสตร์เป็นที่ 1 ของจังหวัดกระบี่ และวิชาคณิตศาสตร์เป็นที่ 1 ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ มีการจัดการเรียนการสอนงานอาชีพให้กับนักเรียน การทำกระดาษสาจากเศษกระดาษที่เหลือใช้อีกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมไปเลยต้องยกนิ้วให้นะครับ มีบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมนะครับ คณะครูในครั้งนี้กันเพียบเลยทีเดียวสำหรับพิธีเปิดอาคารเรียนอาคารรวงผึ้งโรงเรียนบ้านอ่าวนางครับ
เรื่องการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องที่ ผมให้ความสำคัญนะครับ เพราะการศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาคน นะครับ ท่านที่อยู่ในวงการศึกษาทั้งหลายเนี่ยก็คงจะทราบดีเวลาผมประชุมศึกษาธิการจังหวัดในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเน้นย้ำนะครับในเรื่องของการพัฒนาคน เพราะประเทศเนี่ยที่จะพัฒนาได้เนี่ย นะครับ ไม่ว่าประเทศไหนก็ตามนะ ที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วหรือพัฒนาได้เนี่ยคนต้องมีคุณภาพ นะครับ การทำให้คนมีคุณภาพเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ จังหวัดกระบี่ก็มีการขับเคลื่อนนะครับ สร้างคนให้มีคุณภาพ นะครับ การทำให้คนมีคุณภาพก็มีหลาย ๆ ปัจจัยนะครับ ปัจจัยที่1ที่สำคัญก็คือสถานศึกษานะครับ ปัจจัย ถัดไปนะครับก็จะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถาบันครอบครัว นะครับ เรื่อง การใช้การกีฬานะครับในการพัฒนาบุคลากรก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็หลายๆสิ่งหลายอย่างต้องพัฒนาควบคู่กันไป นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่อง ความทุ่มเทนะครับแล้วก็ความตั้งใจ ในการ ให้ความรู้กับเด็ก นะครับ เด็กทุกวันนี้เนี่ยการเรียนการสอนเนี่ยนะครับหลายๆท่านก็คงทราบดีว่า มันก็มีวิวัฒนาการของมันนะครับ มันก็เปลี่ยนไปจากสมัยก่อนที่เรา ดูหนังสือก็จะต้องท่องอยู่เป็นประจำนะครับใครท่องเก่งคนนั้นได้คะแนนดี นะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ การเรียนการศึกษาก็เปลี่ยนไปนะครับเน้นในเรื่องของความเข้าใจ นะครับเน้นในเรื่องของการต่อยอดนะครับทำยังไงที่จะสอนให้เด็กเนี่ยเป็นเด็กที่สามารถ ต่อยอดก็คือพัฒนาได้นะครับเด็กรู้จักคิด นะครับรู้จักที่จะ พัฒนาตัวเอง ได้ด้วยนะครับ
อยากให้เธอ อยู่ตรงนี้ด้วยกัน อยู่ในดินแดนที่ฝัน งามล้ำเกินบรรยาย ปล่อยใจลอยลอยและล่องไป ให้คลื่นทะเลมันสาดซัดอาบแสงของดวงตะวันคุยกับพระจันทร์